ไว้ในลักษณะที่เรียกว่าดีที่สุดหรือมาเหนือเมฆ ไม่มีอะไรดีกว่า ให้เอาตัว เวทนาสัญญาและวิตกนั่นเสียเองมาเป็นเครื่อง มาเป็นอารมณ์ให้สติกำหนด มันก็มีผลมากกว่าที่จะกำหนดในยุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนอกินหนอหา เดินหนอนั่งหนอนอนหนออันนี้แล้วมันก็ได้เหมือนกันมีผลเหมือนกันฝึกสติให้สมบูรณ์เหมือนกัน แต่มันยังอยู่ข้างนอกมากเกินไป ที่เอาข้างใน ที่ใกล้ชิดกับความทุกข์หรือความดับทุกข์ ก็คือไอ้สิ่งที่เรียกว่าเวทนาสัญญาและวิตกนั้น นี่เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายโดยอาศัยอานาปานสติ เมื่อจิต มีความเป็นสมาธิพอสมควรแล้วการกำหนดไอ้สิ่งทั้งสามนั่นก็เป็นเรื่องง่ายได้หรือว่าถึงกับเป็นสนุกสนานไปเลย เวทนาสัญญาวิตกเกิดขึ้นอย่างไรตั้งอยู่อย่างไรดับไปอย่างไร นี่คือความสมบูรณ์ที่สุดไม่มีอะไรยิ่งสมบูรณ์อะไรยิ่งไปกว่านี้ ความสมบูรณ์ของสติสัมปชัญญะ ผู้นั้นก็เลยกลายเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะถึงที่สุด พอทำได้อย่างนั้นเด็ดขาดไปเลยมันก็เป็นพระอรหันต์ไปเดี๋ยวนี้มันก็ยังกลับไปกลับมาก็ยังไม่เป็นพระอรหันต์ แต่ในขณะที่มีสติแล้วมันก็คุ้มอะไรได้เหมือนกับความเป็นพระอรหันต์ชั่วคราว